คาถาชินบัญชร
ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสัพเพปริติราไมหังมัทเกเตมุนิสระ
เดี๋ยวผมขอสวดก่อนแล้วกัน
พี่สวดก่อน
ผมขอสวดก่อนแล้วก็ให้น้องเนี่ย
สวดตาม
ผม
ได้ไหมลูกคือที่เขาขึ้นให้
แล้วผมจะถามกับน้องว่านี่คือบทสวดอะไร
โอ้ยากหน่อยนะ
นะฮะ
ยากหน่อยนะ
อนันตคุณสัมปันนา
ตั๊กไปเรียนหนังสือเพิ่มเติมก่อนไหม
ความสามารถแอนฟิลคืออะไรลูก
สวดมนต์ครับ
สวดมนต์
สวดมนต์เนี่ย
ทำไมแอนฟิลถึงชอบสวดมนต์นะลูก
เพราะว่าสวดมนต์เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วครับ
เฮ้ย
ก็สนใจ
แล้วการสวดมนต์ดียังไงลูก
ได้บุญเกิดสมาธิมีสติครับ
อุ้ยตายสาธุลูกเอ้ย
บทสวดมนต์บทแรกที่เคยสวดคืออะไรลูก
พุทธชัยมงคลคาถาพาหุงครับ
สวดพาหุงเลยเหรอคะลูก โอ้โหพาหุงนี่เป็นบทที่ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
พาหุงยังไงลูก
พาหุงสาสตมพินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุจิตโหรัสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินทุตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ
โอ้โห
เท่านี้ยังไม่พอครับทางทีมงานได้เตรียมหนังสือสวดมนต์ให้กับคณะกรรมการเพื่อใช้ในการทดสอบความรอบรู้ของน้องแอนฟิลแบบเจาะลึกครับ
พี่ขอบทไตรสรณคม
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ถูกไหมครับพี่หอย
ถูกหมดเลย
โอ้โห
คุณชุบครับวันไหนผมจะไปวัด ผมไม่ต้องพกหนังสือผมขอเด็กคนนี้ไปได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมเช็คครูให้ว่างไหมนะครับครูว่าเชิญก่อนครับ
บทมหาการุณิโก
มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมพุทธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุพุทธิตังสุขโนสุโมโตจะสุยุทธังพระมจาริโสปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมบังปฏิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานาลาพันตเถปทักขิเน
ถูกไหมครับ
สาธุค่ะ
พี่ซุปอยากให้น้องแอนฟิลเนี่ยช่วยเลือกบทสวดดีๆให้ท่านคณะกรรมการเพื่อปกป้องคุ้มครองท่านคณะกรรมการและคนดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
เป็นบทอะไรดีครับ
เอาเป็นพุทธพจน์ครับ
พุทธพจน์นะครับพุทธพจน์คืออะไรลูก
สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ครับ
โอ้
นี่เขารู้ลึกรู้จริงนะเนี่ย
ขอฟังครับขอฟังครับ
สาธุปาเปนะทุกกรังความดีอันคนชั่วนั้นทำยาก
สาธุ
เป็นชุด เลโก้นะลูกนะ
ครับ
พอไหม
พอครับ
พอนะลูกนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้โหไหว้สวยด้วยไหว้สวยด้วยขอบคุณมากลูกโอ้น่ารักจริงๆน่ารักมาก
โอ้โหดูไหว้ดิดูไหว้ดิ
ซุปครับ ให้อีกเถอะพี่
เดี๋ยวผม
ให้อีกเถอะเด็กไหว้สักขนาดนี้แล้วพี่เอ้ย
ไป
ขอให้ไหว้อีกทีขอให้ไหว้อีกที
อยากเห็นหนูไหว้ที่ลูกโอ้โห
โอ้โห
ให้อีกคุณซุปคุณซุปให้อีก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ได้เลยมันใหญ่ไปเลย
ผม
เฮ้ย เอาไหม
แต่ว่านี่สำหรับเด็กโตลูกต้องเล่นตอน8 ขวบหนูทนรอไหวไหมลูก
ไหวครับ
ไหวรับได้ไหมนี้
ได้ครับ
ได้นะสีนี้เอาไว้ไประบาย
พี่ขอก่อนจะได้ไหมลูกปืนเนี่ยพี่ขอก่อนได้ไหมครับ
ทำไม
จะไปทำอะไรคะ
พี่ตั๊กอยากได้ให้พี่ตั๊กก่อนได้ไหมลูก
เอาไปฝึกยิงเล่นก่อน
ได้ครับ
นี่ไงใจบุญนี่ไง
เออ
คุณยังหน้าด้านเอาของเด็กอีกเหรอครับเนี่ยครับ
แต่พี่ตั๊กไม่ได้ทำอะไรเลยนะลูกหนูให้พี่ตั๊กเลยเหรอครับ
ได้ครับ
เพราะอะไรครับ
ถ้าอยากได้ก็ให้ไปครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับแอนฟิลครับขอบคุณมากโอ้โหเป็นเด็กที่น่ารักจริง
น่ารักอ่ะว่ายสวยมากอ่ะ
ขอบคุณมากลูก นี่เป็นแบบอย่างของเด็กยุคนี้ที่เราอยากจะชื่นชมนะครับและผมอยากขอบคุณใครรู้ไหมครับคุณพ่อคุณแม่
ครับ ครับผม
ใช
ผมขอบ่คุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงลูกได้ดีจริงๆครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ